ถ้าเรา
ไม่มีชิด
ไอชิดไม่เอาครับ ไอชิดวันนี้มันออกนอกหน้านอกตามากนะครับ ว่าจะไม่เล่นแล้วนะ
ไม่ผมก็ว่าจะไม่เล่นพี่นูนาเขาบอกผม
ทนาย ทนายครับ
ไม่มีชิดว่างั้น
วันนี้ได้ขอพรอะไรเพิ่มเติมไหมครับวันนี้
ผมขอไปก็อย่างที่เมื่อกี้พูดนะครับว่า คืออยากให้ทุกคนน่ะ บรรยากาศมันอาจจะอึมครึมใช่ไหมมันอาจจะดูตึงๆก็ให้มัน เนี่ยหายหนาวไหมทุกคนหายหนาวไหม
หายหนาวนะครับ
หายหนาวก็แสดงว่าเมฆหมอกมันก็จะหายไป
ทนายเพิ่งรำครั้งแรกใช่ไหมวันนี้
นะครับ ผมก็ดูแม่ครูเป็นหลักอย่างเดียวเลยครับ นะไม่ได้รำครั้งแรกเคยมารำนานแล้วตอนนั้นที่มีงาน5 ธันวาผมก็เคยมารำทีนึง แต่ก็ยังเก้งๆกังๆนะฮะยังเก้งๆกังๆอยู่ยังแต่จะพยายามเต็มที่อยู่
แต่ก็ยังดียังมีแม่ครูเนาะ
นะครับ เนาะก็ยังศิษย์ยังถือว่ายังศิษย์มีครู
ทนายก็รับสวยนะครับ
ครูนำดีลูกศิษย์ก็ไปได้ครับเนาะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น พี่น้อง YouTube ทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะครับถึงแม้จะไม่ได้เป็น YouTube ด้วยก็ตามเนี่ย ผมอยากให้คุณรักถิ่นที่อยู่ คนต่างชาติเห็นไหมครับพวกฝรั่งมังค่าเวลามาอยู่เมืองไทยทำไมรักเมืองไทยเพราะ เขามีความรักถิ่นที่อยู่ เวลามาอยู่ที่กกอกกันกติกากกอกว่าไงเราก็ต้องทำตาม แล้วก็สำคัญความเป็นยูทูบเบอร์ที่ดีไม่ใช่อยู่ที่ว่าใครถ่ายเก่งกว่ากัน นะครับอยู่ที่ว่าทุกคนจะนำเสนอข้อมูลที่ดีๆอันไหนที่ใครนำเสนอดีกว่ากัน เย็นนี้จะมีการช่วยกันดันช่อง YouTube บางส่วนที่เราจะสามารถทำได้นะ5 โมงเย็น เชิญขอบคุณบายมั่งมีพี่อ้อมที่สนับสนุน ขอบคุณคุณต้าคนสู้บอสนุด้วยบอสแนนที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆ นะครับผมตั้งใจจัดงานเย็นนี้ให้ ด้วยทรัพย์สินส่วนตัวนะครับหมายถึงว่ารายได้ส่วนตัวที่ผมได้จากนี่แหละ YouTube รายได้ทั้งหมดที่เป็น YouTube ผมก็มาจัดงานนี้แหละ ก็เท่ากับว่าอะไรครับ FC ทุกคนคือเจ้าภาพ เงินที่ผมใช้ในการจัดงานเป็นเงินที่ไม่ได้ออกจากกระเป๋าผมแบบโดยตรง เป็นรายได้จาก YouTube ที่ผมเอามาแบ่งปันนะครับแบ่งปันให้ทุกคน เพราะฉะนั้นผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรไม่ต้องกังวลแต่ถ้าพวกคุณไม่มาผมจะนอนประชดโรงแรมว่าทั้งเหมาโรงแรมนอนคนเดียว <laughs> นะครับขอบคุณมากเลย ที่มายินดี
ทนายครับตีฟ้องนะครับ
ตีคล้องเหรอ
ครับผม
รู้สึกช่างพงนี่บงการคนได้ด้วยนะ
เพราะว่า
สั่งได้ด้วยนะ
ผมเป็นคนคุมกล้องให้ครับ
อ๋อ
ครับผม
ปุ๊บ อ้าว ของใครหนึ่งรุ่งเรือง สองมีโชคลาภ สามมีความสงบสุข สี่สุขภาพแข็งแรง ห้าคนรักเยอะๆ หกประสบโชคลาภ เจ็ดทำมาค้าขึ้น
สาธุ
แปดเงินทองไหลมาเทมา
สาธุ
เก้า ก้าวหน้าครับ
สาธุ
ไอ้
9 ครั้งนะครับพี่น้อง
นี่ผมคิดได้ยังไงวะเนี่ย
ที่ทนายก็
ตี 9 ครั้งมีความหมายคิดได้ไง
ทนาย ตีของ 9 ครั้งนะคะ
นะ ครับขอบคุณมากเดี๋ยวเราหลบแดดกันก่อนไป
ครับผมไป
นะครับไป